ได้เตรียมไว้เลยแสนหนึ่งอ่ะอาทิตย์หน้าเจอกัน
อืม
แม่ผู้เดียวน่ะ เลี้ยงได้อยู่แล้ว
ป้าเอาเสื้อผ้าแม่ไปซักเอาเงินออกตี
หนูบ่ได้เอาเด้แม่
แม่แท้ๆเลยฟ้าน่ะมันต้องเอาออกจากกระเป๋าแม่แท้ๆเลย
อืมผมก็ต้องไปเฮ็ดงานผมมีเวลามาแบ่งเบาภาระแม่หรอกนะ
มาแม่มา
บ่แม่บ่ไป
มา เอามาสิพาไป
แม่บ่ไป
แม่มา
แม่บ่ไป
เอา
แม่บ่ไป
พี่นางเฮ็ดอิหยังน่ะ
ชาติแพ้มันรังแกแม่อะตอนพี่ชายบ่อยู่มันให้รังแกแม่ครับ แล้วมันน่ะสิไล่แม่ออกจากบ้านด้วยตอนเนี้ย
เอา
แม่ก็กินบ่อิ่ม นอนกับบ่หลับ บ่สำบายเลย มันรังแกแม่ตลอดเลย
เอาแม่ว่าอยากไปอยู่เฮียนหลังใหม่บ่แม่นติ นี่หนูกำลังสิพาไปหาเฮียนหลังใหม่อยู่นี่เด้
บ่แม่น บ่แม่นชาติไอ้แพ้มันสิไล่แม่ออกจากบ้านอยู่แล้วบ่มีผู้ใดดีเท่าชาติกับฟ้าแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เลี้ยงปานนี้แม่ยังว่าหนูบ่ได้หยุดติ เงินหนูก็ให้ใส่แม่นบ่หน่อย แล้วก็กับข้าวก็เฮ็ดเมนูบ่ซ้ำจักเที่ยแต่ละมื้อน่ะ หนูเลี้ยงแม่ดีกว่าแม่เจ้าของอีกนะ
พอเลยพี่นาง แม่ผมเนี่ยเป็นคนเห็นอกเห็นใจคน ผมไม่ทางเรื่องมากแบบนั้นหรอก แม่ครับ ถ้าบ้านหลังเนี่ยว่าให้แม่อยู่ เดี๋ยวไปอยู่บ้านผมก็ได้ แม่คนเดียวอ่ะ ผมเลี้ยงได้ครับ
เอาไปอยู่นำเลย ขอท่านะพนันเลยนะ คันอยู่ได้ครบอาทิตย์หนึ่งน่ะมาเอาเงินแสนนำเลยแสนไปเลยแสนหนึ่ง
ได้เตรียมไว้เลยแสนหนึ่งอ่ะอาทิตย์หน้าเจอกัน
อืม
แม่ผู้เดียวน่ะ เลี้ยงได้อยู่แล้ว
อืมสิเตรียมไปถ่าเลย
ป้าแม่ เดี๋ยวไปอยู่บ้านผมกัน
เอา เอานี่ ไปเลย
สาแม่ผู้เดียวยังสิเลี้ยงบ่ได้ ไปแม่ เลี้ยงได้แม่รองเท้าคู่ใหม่ที่ฟ้าซื้อให้ ใส่ดีบ่ครับเนี่ยรุ่น Limited Edition พุ่นเด้ ฟ้าไปซื้อตั้งสามห้างกว่าสิได้ใส่สบายบ่ครับ
โอ้ยมันบ่ใส่สบายเลยมันบ่แม่นหนังแท้
แม่คะแต่นี่มันหนังแท้เด้ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ที่ดีที่สุดในร้านอีกซ้ำ
หือ พวกโซนี่บ่รู้หยังนี่พากันไปซื้อของตลาดนัดมือสองมาให้แม่แม่นบ่คิดว่าแม่เบิ่งบ่ออกติ หือเอาจังซี่ แม่ฮู้ว่าพวกโตบ่มีเวลาเบิ่งแม่ เอาเงินมาให้แม่ก็ได้เดี๋ยวแม่ไปหาซื้อเองแม่อยากได้หยังแม่สิไปหาซื้อเอง
อืม
ได้ค่ะแม่ คันซั้นเราจ่ายเป็นเงินเดือนให้แม่บ่อ้าย
เออได้ได้
จักเดือนละห้าพันเนาะ
ได้ได้
บ้าแค่ห้าพัน ตอนอยู่น้ำอีนางแพมมันให้ตั้งว่าหมื่นหนึ่งแถมมันนี่พี่ชายมันก็เอาเงินมาให้แม่น้ำนี่นี่นี่เอาเอาชาติ
อิหยังนะแม่
เงินแม่หายไปใส่พี่ชายมึงให้มานะ เอาเงินแม่หายไปใส่เอา
เอาอยู่ไส
ฟ้า เอาเสียผ้าแม่ไปซักเอาออกไปติ
หนูบ่ได้เอาเด้แม่
แม่แท้ๆเลยไอ้ฟ้าล่ะมันต้องเอาออกจากกระเป๋าแม่แท้ๆเลย
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อน แม่สิไปกล่าวหาฟ้ามั่วซั่วแบบนี้บ่ได้เดะ มันต้องมีหลักฐานก่อน มันแม่ไปลืมไว้หม้องใดติ
บ่
ไป เดี๋ยวผมพาไปหาก่อนดีกว่าถ้าคาแม่ไปลืมไว้หม้องอื่น แม่เอาไปไว้ไส เอ้า นี่เด้แม่
เอ้าไม่หาตั้งโดนมันอยู่นี่เองบอก ป๊าด ไม่หาตั้งโดน
แม่น่ะเอามาเสี่ยงไว้แล้วลืมเอง แล้วไปโทษฟ้าว่าฟ้าเอาไป
เออหรือว่าอีฟ้ามันสิคิดได้สำนึกได้มันเรื่องมาซ่อนใส่กระเป๋าแม่ไว้เนาะ มันสิคิดได้บ่
แม่ เอ้า ที่รัก หนูคือโทรมแท้ มื้อคืนบ่ได้นอนบ่
ก็แม่เลาบอกว่าเลาบ่สบายตัวแหมอ้าย
หึ
แถมยังเป็นเมื่อยเมื่อยบอกว่าร้อนอีก หนูก็เลยนอนพัดให้เลาหมดคืนเลย
เอ้า สิพัดเฮ็ดหยังพัดลมก็มี แอร์ก็มีเป็นหยังคือบ่เปิด
เลาบอกว่าถ้าเปิดแอร์น่ะย้านอากาศมันหนักกว่าเก่า ก็เลยบ่กล้าเปิด แถมยังบอกว่าตอนอยู่บ้านพี่ชายพี่สะใภ้เพิ่นก็ดูแลเลาแบบนี้
โอ้ย แม่มาอยู่บ่กี่มื้อนี่ เฮ็ดให้หนูลำบากคักเลยเนาะ ไป หนูไปหาอาบน้ำสระผมก่อนไป เดี๋ยวอ้ายดูแลต่อเอง ฮ่า แม่นี่
ฟ้าชาติ ฟ้าชาติมานี่กันนะไปใส่เหมือ ฟ้าเอาเสือกับรองเท้ามาให้แม่แน่
อิหยังนี่แม่ ฮะ
เอาเสือกับรองเท้ามาให้แม่แน่แม่จะออกไปข้างนอก
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เป็นหยังแม่คือบ่เฮ็ดเอง ฟ้าเขาดูแลแม่มาทั้งคืนยังบ่ทันได้นอนอยู่น่ะ อืมผมก็ต้องไปเฮ็ดงาน บ่มีเวลามาแบ่งเบาภาระแม่หรอกนะ
สูบอกแม่มาเลี้ยงบ่แม่นติ สูสองคนยังบ่ทันได้เคยมีแพงอยู่ ปาน นั่นแหละว่าแต่อีแพมเลี้ยงแม่บ่ดี
แม่
มีลูกสองคนก็เลี้ยงบ่ได้
แม่ ไอ้ชาติเราบ่ได้หมายความว่าแบบนั้นดอก
มีลูกสองคนที่รักมาเบิ่งมาเบิ่งเจ้ามาเบิ่งเจ้านี่มาเบิ่งลูกเจ้าเลี้ยงแม่ก็บ่ได้ มาเบิ่งที่รักมาเบิ่งลูกเจ้ามันเด็ดเลี้ยงแม่คนเดียวก็บ่ได้จะเบิ่งลูกเจ้าเลย
พอเถอะแม่ ผมต้องไปเฮ็ดงานแล้วเนี่ย
สิไปใส่มาเอาแม่ขึ้นก่อน จ้ามาเอาแม่ขึ้นก่อน ฉันไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว มีลูกชายแท้ๆสองคนก็เลี้ยงแม่ไม่ได้ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เห็นบ่สุดท้ายก็อยู่บ่ฮอดอาทิตย์บ่ได้เสียซ้ำเงินแสนน่ะ
อุ้ยแม่พอได้แล้ว คันเจ้าอยู่สองบ้านนี้บ่ได้อะก็สิเหลืออยู่บ้านเดียวล่ะที่เจ้าอยู่อะรู้บ่ว่าบ้านนี้หยังบ้านพักคนชรา
บ้านพักคนชราแม่บ่ไป มีลูกสองคนก็เลี้ยงแม่บ่ได้ติแม่บ่ไปเด้อบ้านพักคนชรา
โอ้ยแม่ แม่อยู่แม่ก็สร้างแต่ปัญหา สิให้พวกผมเฝ้าแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็บ่ได้หรอกนะ พวกผมอะก็ต้องมีการมีงานเฮ็ดคือกัน
พวกผมเนี่ยดูแลแม่สุดความสามารถแล้วเดะ แม่คือบ่ย้อนเบิ่งตัวเจ้าของแหน่ว่าเจ้าของนี่เฮ็ดตัวดีบ่
แม่บ่ไปอ่ะ แม่บ่ไปอ่ะแม่บ่ไป แม่จะอยู่น้ำลูกอ่ะ
แต่ซั้นเอาจั่งซี้แม่ ถ้าแม่แก้นิสัยเดิมเดิมได้ แก้นิสัยบ่น่ารักได้เนี่ย พวกผมสองบ้านเนี่ยสิผลัดกันดูแลแม่เอง แต่ถ้าแม่แก้นิสัยบ่ได้ ผมว่าก็ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วล่ะ
เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าหม้องหั้นนี่เขามีผู้เชี่ยวชาญ บ่ว่าแม่สิเฮ็ดตัวจั่งใดเขาจัดการให้แม่เบิด
โอเคก็ได้กันสั้นได้แม่สิปรับโตเขาหาลูกๆเอง ได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้อะแม่อยู่
แม่หักลูกๆเด้อ
เออ ครับ อืมเดี๋ยวผมดูแลแม่เองบ่ยากหรอกขอแค่แม่
โอเค
ทำตัวดีจักหน่อย